เลยนี่ อืม
กินข้าวกันแล้วลืมมัดผม
อืม
ชอบนี่แม่
ชอบเดี๋ยวว่าไปฟันกินเอา
อืม
หวานหวาน
นี่
หวานหวาน
แต่ไม่ต้องใช้รสดี
อืมลูกสาวปอกให้กินนี่นะวะ
โอ้ยังสวยเลยนะแม่เนาะ
ใช่ สวย สวยมากเลยหวานหวาน
หนูเหรอแม่ หนูเหรอสวย ดีนะเออดีนะ
สวยคือกัน
ดีนะแม่โยกหัวให้
อืม
ไม่งั้นแย่เลย
แย่
เย่
ของโปรดแม่คือเงาะกับมังคุดเหรอแม่
มังคุด
องุ่น
องุ่น
อืม
แม่ชอบองุ่น มังคุดทุเรียน
มังคุดอืมอืม
เงาะกินได้
พูดเรื่องทุเรียนแม่เห็นน่ะอันคากล่องมัน มันเละมัน
เละเละโพด
ก็ไม่ดูนี่ตอนตื่น
ตอนซื้อมันไม่ได้
เละตุ่มเปะ
พอมาแกะไว้แบบ
คุณนายหมวยเด็
เมื่อวันน่ะ
ดู
มาแกะไว้เมื่อวันน่ะ มันเลย
อืมคือทุเรียนเละเนาะน้องหวานกินไหม
กินแล้ว
อืม
อุ้ยสวยเจน
เอาละสวยไหนนางเงาะสวยจัง
อู้ลมเย็นดีแท้
อืมเย็นอากาศดีจังน่ะ
กี่โลก็สู้ใช่ไหมแม่
อืมอันนี้ไม่สู้ดอกอย่างมากสี่หน่วยอะอิ่ม
พอ
อืมสองหน่วยหวานจริง
หวานเจน
หวานจริง
มาไม่พอใส่อีกก็ได้
หนักปะ
ตรงหัวเขาเหลือลูกนึงมาเลย
อืมให้นะ
ไม่พอนะ
โอ้สามลูกสี่ลูก
หวานเจี๊ยบเลยเนาะ
หวานจับเลย
ฮะ
อืม
เดี๋ยวตอนนั่นล้างอีกทีนึงเด้อมันได้หายลื่นเด้อตอนนั้นล้างทีนึงได้หายลื่น.
จ้า